ค่ะ พี่หมวยค่ะสิบห้าแล้วอ่ะ สิบหกแล้วด้วยอ่ะสิบหกแล้วค่ะพี่หมวยบอกว่าเต็มที่สิบหกแล้วพี่ขออีกคนหนึ่งคนสุดท้ายออกมาเลยค่ะ ขอตัวให้พี่หน่อยค่ะ โอ้โห ยอดมากคนนี้ นี่มาจากไหนคะเนี่ยไปสัมภาษณ์น้องๆกันนะคะ พี่ถามก่อนใครมีเฟซบุ๊กบ้าง มีป่ะเฟซบุ๊ก มีป่ะไม่มีเลย มีก็ยกมือสิจ้าใครมีเฟซบุ๊กยกมือขึ้น น่า ปากปลายเป็นแถวแถว แล้วก็ป่าค่ะที่จะบอกว่าถ้าน้องๆมีเฟซบุ๊กนะคะพี่อยากให้น้องๆนะคะเข้าไป search คำว่าเพราะเราใส่ใจฮีรูดอยเป็นภาษาไทยเท่านั้นเข้าไปกดถูกใจแค่ครั้งเดียวนั่นคือกำลังใจของทีมงานทุกคนนะคะโอเคเราขอสัมภาษณ์คนแรกก่อนเลยเอาคนไหนดีคะ คนไหนดี เราเก็บไว้ก่อนคนเด็กๆเราเก็บไว้ก่อนนะขอน้องคนนี้ก่อนดีกว่า คนนี้คือใครคะ อ่าชื่ออะไรคะ
ไทเกอร์เฉยครับ
โอเคพี่อยากจะถามว่าฮีโร่ในดวงใจของน้องเราคิดว่าน้องมีใครเป็นฮีโร่ในดวงใจไอดอลเลย
เอ่อณเดชน์ครับ
คนไหน ฮีโร่ในดวงใจของน้องคือใคร
ไอ้ต้นครับ
อะไรนะคะ คนไหนคะ ฮีโร่ในดวงใจของน้องได้คนนี้ก่อนนะใครใครคนไหนคนไหน ใครใครชื่อต้นต้นใช่ไหมต้นใช่ไหมต้นต้นคนไหนอะต้นต้นลุกขึ้นหน่อยเร็วพี่อยากเห็นเดี๋ยวเพิ่งนะ พี่อยากเห็นต้นลุกขึ้นเร็ว ลุกขึ้นมาของรางวัลก่อนเร็วนะที่ไหนที่เราคิดว่าเป็นแบบอย่างให้กับน้องได้มีใครหรือเปล่า ใครคะ หนึ่งสองสาม
แม่อีกคนครับ
แม่คน นี่ตกคนเดี๋ยวพี่ไม่ได้ทางอ่านนะพ่อมีเมียกี่คนคะ แม่คนไหน
แม่สองคนครับ
นี่เขาไม่ติดแล้วเหรอเนี่ยฉันเพิ่งรู้ตัวไม่เป็นไรก็โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ใครปรบมือบ้างปรบมือ เขาบอกว่าเวลาเขามาที่วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวที่นี่ก็มีหลายคน เขาก็มาเป็นทีมคุณอยากดูทีมเขาไหมคะ แล้วก็ลงมีเบื้องหลังด้วย ค่ะเดี๋ยวก่อนโอเคเก็บไว้ก่อนแค่นี้แค่นี้นะคะสามีก็ เพลงอะไรคะเพลงอะไรนะ เขากับกายมาได้เป็นฉายาของเพชรสุทธิ และเขาเชื่อว่าไม่ได้เก่งมาแต่กำเนิดแน่ๆเขาเคยเหมือนน้องๆที่อยากเล่นอยากมีอะไรที่มันสนุก ค่ะ แต่เขามีวิธีการยังไงที่ทำให้ชีวิตของเขากลับมาและประสบความสำเร็จได้ พร้อมจะเจอกับเขาแล้วหรือยังคะ
น้องๆช่วงตอนเรียนอยู่มัธยมมต้นมปลายก็จะมาแนะนำวิธีการเตรียมตัวสอบวิธีการใช้ชีวิตในช่วงของวัยเรียนนะครับก็หวังว่าวันนี้น้องๆจะได้ประโยชน์ไปนะครับ
นะคะและนี่คือพี่อินคุณนายเจอจินดาแล้ววันนี้ค่ะเม่ผู้ใหญ่ใจดีของเรามาแล้วค่ะเรียนเชิญเภสัชกรหญิงนะคะ
ในโครงการของบิวดอยในวันนี้นะคะ ก็วันนี้เนี่ยนอกจากจะมีกิจกรรมสนุกสนานแล้วนะคะ ซึ่งเราเห็นกันเล็กน้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องของการให้ความรู้ด้วยแนะแนวเรื่องการศึกษาต่อมหาวิทยาลัยอันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากนะคะ ก็วิธีการเรียนยังไงให้มีความสุขแล้วก็ให้สนุกกับมันให้เรียนแล้วเข้าใจแล้วก็จำได้อันนี้ก็ น้องๆก็น่าจะได้รับประโยชน์จากตรงนี้ไปค่อนข้างเยอะนะคะเท่าที่ผ่านมา ก็หวังว่าทุกคนคงจะ ได้รับความรู้แล้วก็มีความสุขกับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ยุ่งค่ะ